อันนี้ก็คือผ่าคือจบแด้เลยหลอดกับบุลุ่ยคือเขาห <c oughs> ลอดก็ยังบุลุ่ยคือเขาแต่การผ่าหนึ่งคือจบไปไปก่อนเลยแล้วตอนนี้คนที่ผ่าผ่าเนี่ยไปยางหลอดสมิวเนาะแต่ว่าเข้ากับบรรยากาศไปเลยเข้ากับเริ่มยานเลย อยู่ดาลุม่มฮึต้นนี้ฮะใช่เออต้นนี้งามเนาะแงนนะคักเนาะปูปูค้างได้เออลอ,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 องจับบ้างเนาะแข็งอนะไรเนาะเออปูคักเลยงามพร้อมเนาะ วิวฮานาลมง,งก็แก่มนี่เน,นมโเฮน็นไปสา้านานันชาโอ้ยหลอดนาภาแตา่นาภาคนเด็กก็เ็กที่พาเลาะเบิ่งนะที่พาไปหลอดนาภาผูา้ขาในย่อมแล้วหลอดนาภา อาไปเอาับเป็นฮยว,ว <g ül> เราเด็กกักแท้เอานะเป็นแบบลำบากกง่ซมมมมึกคนอื่นเลยสบายเมือ่อ <g ül> เลื่องสบายมันจ้าในกายไปเลื่องลำบากไปเลยล <c oughs> มันต่อตยตะพิน <c oughs> <c oughs> อันเดียกว่าบูบูได้่ำ <c oughs> มือถือ <c oughs> <c oughs> โดนเลยกระไรเฮ้ยเอ้ยตายสุไอ้ขึ้นตต้องไปจะฟาขึ้นโตอันนี้โมเมนธรรมดาได้อันนี้ฮะอันนี้ก็คือว่าผ่านคือจบได้ไหมหลอดกับบุลุ่ยคือเก่าเออหลอดก็ยังบุลุ่ยคือเก่าแต่การผ่านคือจบ Bay về con nè Ăn à, thai hả? được ăn <laughs> phao khuyên nữa, phao con Sẽ sì hấp con nhanh dành Tục Lại bao จะได้ยูหมนเงี้ยเพื่อนตนนี้พี่เองลำบากตัวครับลาตายนาแหลกแน่นอนนาแหลกนาช่องผมไปนะนาช่องนะไปบุญนาพานาพาตัวนี้จะเขาเนมมาแต่ทางเนาะจะเห็นขาวๆเนมมาแต่ทางใหญ่ ในมาเตเซกือกเห็นตัวนี้นาพาตัวนี้เอามาพิสิตเรียบร้อยพิสิตด้วยตัวเองนี่เราไปสำหรับวิธีไปมันพาทุกคนมาปีนหนาพาเหมือนนีปีนปาริงเลยไดยม้มันม้นีต้องมีผ้าใช่ไหมยากเลยนะ เลยสันขักอยอ่มาในนี้มันเป็นโพงเป็นโพงแลาแนมขึ้นมาแต,ต่ทางใหญ่เขาจะแนมยห็นขาๆในรังพโกก็คือขาวตัวนี้แหละเนี่ยทำ thảm nhầy như là này non đây này nè Cái nhầy Thảm nhầy từ Rồi, nàng vật Nàng lùm xuống ถามยิ้งห่งมันห่างมันลงแล้วมึิ้งฝันนางโอ้ยธรรมภาตสษามันเกิดมันเก่โหัหลายเกินฝันนางมึงเลยยายเบิ่งฝันนางทามาแจ้งเมื่อกี้นี้บนมันแจ้งเมื่อกี้นะครับ Ô thôi, vô đi hên khắc nát ô thôi, vậy bắt lắm. Ô thôi, mày mày đâu. Ô thôi, mày đâu. Ô thôi, mày đâu. Ô mày đâu. Ô thôi, mày đâu. Ô thôi, mày đâu. Ô thôi, mày đâu. Ô ម្នាប់ប្រើន់ខ្ញាង់សើងប្រើ្រៀតានខ្ញុំពីខ្ញុំ